น้องก็ต้องรู้ว่าเครื่องหมายอะไรตรงข้ามกับอะไรง่ายมาก บวกตรงข้ามกับ
ลบ
ลบ ลบตรงข้ามกับ
บวก
คูณตรงข้ามกับ
หาร
หาร
หาร หารตรงข้ามกับ
คูณ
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 แค่นี้เอง อ่ะแล้วทีนี้เราย้ายทำไม ย้ายไปย้ายมา เอ้าย้ายไปย้ายมาไม่เสร็จสักที การย้ายนะคะ เราย้ายเพื่อ อ่ะเขียนด้วย เพื่อ ให้เหลือตัวแปรตัวเดียว อ่ะ เพื่อ ให้เหลือ ตัวแปร ตัวเดียว อ่ะเนี่ยแหละค่ะ คือจุดประสงค์ในการย้าย ย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมา ให้เหลือตัวแปรแค่ตัวเดียว เพราะสิ่งที่เราต้องการคือตัวแปรใช่ไหม ทีนี้ เรารู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าอยู่ ทางซ้ายเป็นบวกเนี่ยอยู่ทางขวากลายเป็นลบนะ ถ้าอยู่ทางซ้ายคูณอยู่ไปขวาต้องหารนะอะไรอย่างนี้ ทีนี้ถ้าในสมการของน้องเนี่ยค่ะ มันมีหลายตัวเลย มีโน่นนี่นั่นเต็มไปหมด หลักในการย้ายนะคะก็มีนะ ก็คือ เราจะย้ายตัวที่ เป็นอิสระที่สุดก่อนอ่ะวาดเขียนที่รูปดาวเนี่ยค่ะ ย้าย ตัวที่ เป็นอิสระที่สุด ย้ายตัวที่เป็นอิสระที่สุดก่อน ต้องรู้จักอิสระไหมคะ ฮะ
อิสรภาพ
อิสรภาพ อิสรภาพแปลว่าอะไร แปลว่า ไม่ต้องยุ่งกับใครใช่ไหม เพราะฉะนั้นอิสระที่พี่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครอิสระ นะ ว่าใครแบบว่า ไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องยุ่งกับชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย เขียนให้เสร็จก่อน
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อย
ยาก น้องยากเสร็จใช่ไหมคะ โอเค อ่ะทีนี้มาดูดิอิสระคืออะไรอ่ะเปิดมาหน้านี้ มีใช่ไหมคะหน้านี้นะ ไหน คราวนี้ น้องต้องหาอิสระ และน้องต้องรู้จักคำว่าก้อน อ่ะ น้องเขียนอย่างนี้ก่อนนะคะเขียนคำว่าก้อนให้พี่ กอไก่ ออ่างนอหนูไม่โทเนี่ยก้อน ก้อนคืออะไร และอิสระเขียนไว้ฝั่งนี้ อ่านออกใช่ไหมคะอ่ะ อิสระกับก้อนคืออะไร ก้อนเนี่ยนะคะหมายความว่า มันกำลังคูณหรือหารกับอะไรบางอย่าง ก้อนคือการ คูณหรือหาร กับอะไรบางอย่าง ซึ่งทีนี้น้องป.5 ป.6 จะต้องรู้ก่อนว่า สมมุติ ฟังพี่นะคะ สมมุติพี่ใหม่เขียนว่า เดี๋ยวนะพี่จะเขียนตรงไหนเนี่ยไม่มีที่ละ สมมติพี่ใหม่เขียนว่า3คูณ x น้องว่ามันทั้งคูณทั้ง x มันดูคล้ายๆกันไหม คล้ายกันใช่ไหมคะแค่เล็กกับใหญ่ทีนี้เนี่ย
อืม
ในสากล ทุกคนเนี่ยเขาจะ
คูณ
ไม่อยากเขียนให้มันดูเยอะ เขาจะเขียนอย่างนี้แทนค่ะเขาจะเขียนว่า 3x โดยที่ตัดเครื่องหมายคูณทิ้งไปเลย แบบนี้เนี่ยทุกคนในโลกนี้ต้องเข้าใจตรงกันว่านี่คือ3คูณกับ x เข้าใจไหมบูรพา
เข้าใจ
3x หรือจริงๆถ้าเครื่องหมายคูณ นอกจากใช้คูณเนี่ยใช้อะไรได้อีกใครรู้บ้าง ใครรู้บ้าง ฮะ
อืมอันนี้
ใช้จุด
เลขจุดอ่า
ใช้จุดรู้จักจุดไหม
จุดก็รู้จักจุดก็คือวงกลมแบบว่าเป็นสีดำๆอ่ะ
จุดคือวงกลมสีดำสมมุติพี่เขียนว่า 3x เหมือนเดิมนั่นแหละ เดี๋ยวเขียนตรงนี้ดีกว่า3อย่างนี้นะคะจุดไม่ได้อยู่ตรงนี้นะถ้าจุดนี้แปลว่าทศนิยมแต่จุดต้องอยู่ตรงกลางค่ะ จุดต้องอยู่ตรงกลางอย่างนี้ถึงจะแปลว่าคูณ เข้าใจนะ ผู้ใหญ่บางคนยังไม่เคยรู้จักเลยเนาะจุดอะไรอยู่ตรงกลางเราต้องเป็นเด็กเราต้องรู้นะโอเค เข้าใจแล้วนะคะว่าการเขียนอย่างเนี้ย คือการคูณกัน งั้นสิ่งแรกที่น้องต้องหาคือหาก้อนกับหาตัวอิสระ ไหนลองสังเกตที่ข้อหนึ่งสิ น้องเห็นก้อนอะไรไหม ใครคือก้อนบอกพี่หน่อย ใครคือก้อน เอาเหมือนเมื่อกี้เลยใครคือก้อน
ก้อนก็
3x
3x
3x 3x
ใช่ไหมเนี่ยมันทำอะไรกันอยู่สองคนนี้ที่อยู่ในสีชมพูทำอะไรกันอยู่
อ๋อ
มันทำอะไรกัน
มันเป็นก้อน
มันคูณกันอยู่มันเป็นก้อน
คูณ
เพราะก้อนที่บอกว่าก้อนคือการอะไรการคูณหารใช่ไหมคะ
การคูณหาร ก็เกิด
การคูณหารคือก้อน งั้นก้อนเนี้ยค่ะแปลว่า
ก้อน
มันอยู่ด้วยกันนะยังแยกออกจากกันไม่ได้ งั้นน้องดูซิ ใครอิสระที่สุด
4
ถูกต้องค่ะ แต่มันใช่สีธรรมดาไหมมันคืออะไร
มัน
มันคือ-4เพราะฉะนั้นตัวอิสระเนี่ยแหละค่ะคือตัวแรกที่ย้ายได้
-4 ดูให้หน่อย
เข้าใจยัง อิสระตัวแรกย้ายได้ค่ะ งั้นเราจะเขียนอย่างนี้ ไอ้ 3x เนี่ยยังไม่สามารถออกจากกันได้เราก็ให้มันอยู่อย่างนี้ไป ทีนี้เขียนเท่ากับลงมาให้ตรงกันอย่างนี้ค่ะ
อืม
ตัวไหนอยู่ทางขวาก่อนน้องเขียนอันนั้นก่อน ใครอยู่ทางขวาก่อน คือ
นี่เท่ากับ
11
11เลย
11อยู่ก่อน ทีนี้ย้ายใครมาหามัน
สี่
แต่ 4 อยู่ฝั่งโน้นเป็นลบ
สี่ สี่
อยู่ฝั่งนี้ต้องมา
บวก
ดีมาก ทีนี้บวกให้พี่หน่อยดิ 11บวก4ได้
11 บวก 4ได้15ครับ
เจ็ด เลยห้าแหละ
5 ดีมาก
15แหละ ก็
ทีนี้เมื่อกี้ทุกคน
แค่เอา11บวก 4 บวก4ก็ได้ห้า
รู้จักแล้วนี่ เรารู้จักแล้วนี่ ฟังก่อน 3 กับ x ทำอะไรกัน
คูณกัน
คูณกัน พี่ขอเขียนจุดเล็กๆไว้ให้เรารู้ว่านี่คูณ เมื่อกี้เราบอกตรงดาวนั่นว่าอะไรคะ ย้ายตัวอิสระก่อนใช่ไหมแล้วข้างบนก่อนถึงดาวที่อยู่บนบวกลบคูณหารเราบอกว่าอะไร ย้ายให้เหลือตัวแปรตัวเดียวใช่ไหม นี่ตัวแปรเราคือ x งั้นแปลว่าเราต้องย้าย3ออกไปจากมัน 3ทำอะไรกับ x อยู่
คูณ x อยู่ครับ
คูณอยู่แปลว่าย้ายไป อะไร
ได้ไปหาร
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเขียนว่า15หาร3แต่ที่จะไม่ใช้เครื่องหมายหารค่ะ ต่อไปนี้การหารของเราเราจะเขียนเป็นตัวส่วนไปเลย ทุกคนเขียนเป็นตัวส่วนไปเลย เดี๋ยวเวลาทำโจทย์ที่
3
ต้นกว่านี้มันจะง่าย ถ้าน้องเขียนเป็นตัวส่วน เข้าใจนะ งั้น
ครับ
15หาร3ตอบอะไร
5
ง่ายไหมคะ
ห้า
ง่ายไหมคะ
เพราะแล้วก็ x เท่ากับ5
นั่นไง x เท่ากับ5ตอบได้เลย
เกินเขต
เห็นไหม ง่ายจะตาย ต่อไป ข้อต่อไป ต้องตั้งใจมากๆนะคะ เรื่องสมการ มันจะอยู่ติดตัวน้องไปอีกนานมากๆ ข้อ2ค่ะ หาก้อนกับหาอิสระให้พี่หน่อย ก้อนคือใคร
อืม
ใครคือก้อน อันไหน
x หรือเปล่า
อีก
x 5
x อะไร5นี่อ่านว่าอะไร
x
x ส่วน
ส่วน5
5ซึ่งจริงๆแล้วมันคือ
X
x หารกับ
หาร5
5นี่ไง ก้อนคือคูณหารใช่ไหมคะ งั้นรู้ก้อนแล้ว งั้นใครเป็นอิสระ
2ครับ2 บวก2
ดีมาก งั้นเราย้ายเลยค่ะ
สอง
เขียนค่ะ x ส่วน5ทางขวามีใครมีเลข5ย้าย2ไปทำอะไรกับมัน
5
ย้าย2ไป
ลบ
ลบ ดีมากค่ะ5ลบ2เหลือ
5 ลบ2เหลือ3
3 ตอนนี้เราเหลือแค่ x ส่วน5เท่ากับ3เราอยากได้แค่ x 5ทำอะไรอยู่ อยู่ข้างล่างแปลว่าทำอะไร
หารเหรอ
หารใช่ค่ะงั้นต้องย้ายไปทำอะไร
คูณครับ
ดีมากค่ะ
เอา5ไปคูณกับ3เหรอ
ถูกต้องค่ะอ่ะ x เท่ากับ
กับ 5
3คูณ5พี่เขียนจุดอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เขียนให้จุดอยู่ตรงกลางนะ
x
3 5ตอบ
3 5 15
15 ง่ายมาก สุดยอด ได้นะทีนี้มาดูข้อต่อไป อ่ะข้อ7 x บวก2ส่วน2ลบ1เท่ากับ2เริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ พี่บอกแล้วว่าให้หาอะไร หาก้อนกับหาอิสระ น้องว่าใครเป็นก้อนกัน อันไหนเป็นก้อน
x บวก2
x บวก2ส่วน2ใช่ไหมคะ
ครับ
นี่คือมาทั้งชุดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะวงก้อนไว้ก่อน ทุกคนถ้ามีความเยอะแยะอย่างนี้นะคะให้น้องหาปากกาสีมาหนึ่งอัน
ไม่
เหมือนจะมีปากกาสีส่งให้ด้วยนี่เอาปากกาสีมาแล้วก็วง ก้อนนะคะวงก้อนไว้ก่อนแล้วน้องจะไม่ผิด ก้อนนี้เนี่ยหมายความว่า เรายังเอามันออกจากกันไม่ได้ถูกปะ งั้นเราต้องย้ายตัวที่เป็นอิสระที่สุดใครอิสระที่สุด ฮะอิสระคือใครข้อนี้
1ครับ
-1ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เราจะยังคง เขียนไอ้ก้อนเนี่ยเหมือนเดิมก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ เขียนปากกาเส้นเล็กลงนิดนึง ไม่งั้นจะเขียนไม่พออ่ะ x บวก2ส่วน2นะคะอยู่ที่เดิม ไอ้นี้บังน้องไหม พี่ออกก่อน อ่ะ x บวก2ส่วน2นะคะ เท่ากับ2อะไรกับ1
2
ไอ้1นั้นย้ายไปทำอะไร
บวกกับ1ครับ
นี่ไงแค่นี้เอง2บวก1ได้
2บวก 1ได้3
สอง
3
และสามค่ะ
แล้วทีนี้ดูทางซ้ายดู
สมมติหนึ่งก็ได้สาม
นี่ถามหน่อยทางซ้ายเนี่ย กับพวกข้างบนเนี่ยเหมือนกันนะ เหมือนที่ทำเมื่อกี้ยังเหมือนแล้ว งั้นย้ายใครก่อนมันเป็นเลข2ทั้งคู่นั่นแหละค่ะย้าย2ตัวไหนก่อน
สอง
สองบนหรือสองล่าง
ผมว่า ถ้าอันนี้ก็ น่าจะ สองล่างนะครับ
ถูกต้อง เพราะข้างบนมันบวกกับเขาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ตัวนี้เป็นอิสระใช่ไหม ตัวนี้มีอิสระ เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ออกมาก่อน ก็จะกลายเป็น x บวก 2ค้างไว้นะคะ
x บวก
อ่ะ
สอง
2อันเนี้ยย้ายไปคูณอ้าวคูณให้พี่เลยค่ะ ถ้าเราเขียนเยอะเกินเดี๋ยวมันเขียนไม่พอ อ่ะ2คูณกับ3ได้อะไรชี้อย่างนี้ก็ได้2คูณ3ได้
สองคูณสามได้หกครับ
2 คูณ 3 ได้ 6
6 ดีมากค่ะ ทีนี้สุดท้าย x เท่ากับอะไรคะ
x เท่ากับหก
อุ้ย6อะไร
เอ็ด
ต้องย้ายใครไปหา6 x อยากอยู่คนเดียวเอาใครออกไป
สองครับ x เท่ากับสองคูณหก
สอง
เดี๋ยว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 
เอ้ยไม่ใช่ สองลบหก เอ้ยหกลบ
สอง
เดี๋ยว
สอง
ลบหก
ใจเย็นๆ x เท่ากับ6ลบ2ค่ะ6ลบ2เหลือ4นะคะ
x เท่ากับ
6ลบ 2 4ตอบ x เท่ากับ4ตอบอย่างนั้นก็ได้เขียนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือใครอยากตอบให้สวยงามเอามาไว้ข้างล่างนี้ยังเขียนพอไหม
เขียนพอครับ
น้องไม่ต้องเขียนตรงบรรทัดก็ได้นะคะคล่อมไปเลยพี่ไม่ได้ว่าอะไร อ่ะ